สวัสดีค่ะ คลิปนี้อัปเดตนะคะเพื่อนๆหลังจากที่พินิจนะคะใส่ปุ๋ยให้ต้น โป๊ยเซียนต้นนี้นะคะ ก็เป็นแกลบที่เราหมักเป็นแกลบเก่าแล้วนะคะ ก็ได้ใส่ผงชูรสเข้าไปนะคะ ปรากฏว่ามันงดงามมากเลยนะคะเพื่อนๆดอกออกสดใสมากนะคะ ตัวนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ หลังจากที่เราใส่แกลบเก่านะคะกับผงชูรสเข้าไปนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ พินิจรดสัปดาห์ละครั้งนะคะ ก็จะ ดอกสวยสดใสมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นแกลบที่พินิจนำไปแช่ในจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ ครบสิบวันแล้วก็พินิจจะยกมาผึ่งแดดให้แห้งนะคะ ก็จะใส่ตัว นี้เข้าไปเพื่อที่จะเก็บเอาไว้ใช้นะคะ แล้วก็จะนำไปใส่ต้นไม้ในโอกาสต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็คือผงชูรสและจะเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือเบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดาก็ช่วยในเรื่องของ มดแมลงนะคะ ไม่เข้าใกล้ตัวนี้ก็ปรับสภาพดินได้ด้วยนะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะ อันนี้แกลบที่เราหมัก สองกิโลนะคะ ก็จะใช้ ผงชูรส ประมาณสองช้อนนะคะ อ่า อันนี้เบกกิ้งโซดาก็หาซื้อได้โดยทั่วๆไปนะคะ ไล่มดไล่แมลงตัวนี้ปรับสภาพดินได้ด้วยนะคะ เมื่อเราใส่เข้าไปนะคะ ก็ประมาณอ่า อ่ะประมาณหนึ่งแก้วนะคะ ตัวนี้ อ่า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็โรย คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็จะตากแดดให้แห้ง เก็บเอาไว้ใช้นะคะ เวลาใส่ต้นไม้เราก็กำใส่ ใส่ด้านบนต้นไม้นะคะ ในกระถาง เดือนละครั้งนะคะ ต้นไม้ก็จะงดงามแมลงก็ไม่ไม่มารบกวนนะคะ สูตรนี้ อ่ะเสร็จแล้วนะคะ ก็ผึ่งลมตากแดดให้แห้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็เก็บใส่ถุงไว้เป็นอันเสร็จนะคะ เวลาจะใช้นะคะ ก็ใส่ในกระถางต้นไม้แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาบอกให้เพื่อนๆนะคะ ให้ได้รับชมก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ